Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่เกิดกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Project BloodStrike นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมือถือนะครับแนว FPS มาใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะเออถ้าพูดว่ามาใหม่ไม่ได้มันเปิดทดสอบหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดทดสอบไม่ใช่เปิดทดสอบเปิดจริงนะครับบนประเทศบราซิลนะท่านผู้ชมนะที่ผมเล่นอยู่นี่จะเป็นเซิร์ฟบราซิลนะฮะส่วนเซิร์ฟไทยจะมาไวๆนี้นะครับท่านผู้ชมนะเออนะครับวิธีการโหลดเจ้าตัวเกมนี้นะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีให้เล่นในส่วนของ Android ก่อนเท่านั้นนะครับน้องๆนะวิธีการโหลดนะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะพูดซ้ำรอบสองแล้วนะครับโอเคมาเราจะไปเล่นกันเลยคนดูโคตรโหดโคตรตรึงไปโอเค let's go อ่าเกมนี้ก็จะมีให้เล่นในส่วนของโหมด Battle Royale แล้วก็โหมดแบบว่าอ่า Hotline ปกตินะครับ Hot Zone ปกตินะก็คือแบบ FPS นะเกมนี้มันจะเป็นเกมเหมือนกับเจ้าตัว Apex Legends นะฮะบวกกับเจ้าตัว Call of Duty นะครับเราต้องเลือกตัวละครก่อนนะครับก่อนลงไปเล่นนะครับตัวละครแต่ตัวเนี่ยมันก็จะมีข้อแตกต่างกันไปนะครับอย่างบางตัวนี่ลงสกง skill นู่นนี่ได้บางตัวนี่ลงอ่าเครื่องช่วยยิงได้เนี่ยผมจะเล่นเจ้าตัวเครื่องช่วยยิงนะคุณดูนะเย้โคตรหล่อโคตรตรึงเอาดิเอาดินี่นี่ระบบการยิงเหมือนเจ้าตัว Call of Call of Duty Warzone เลยนะท่านผู้ชมนะอืมส่วนอ่าการเลือกตัวการใช้ skill นี่จะเหมือนกับเจ้าตัวเกมอ่า Apex Legends นะคุณดูนะโคตรตรึงเย้ มาดิมานี่อืม <coughs> เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้กำลังป่วยนะครับป่วยเป็นไข้หวัดนิดหน่อยนะครับไงก็ขออภัยในความไม่สะดวกของเสียงที่ไม่หล่อเท่ด้วยนะคนดูนะมาเลยดิคนดูไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ Yeah very nice ลงมุมนู้นด้วยเหรอเพื่อนเราลงกับเพื่อนนะฮะท่านผู้ชมนะเฮ้ยมีแต่พวกไอ้เจ๊กไปสองคนนี้ก็พวกไอ้เจ๊กกันนี่ What the heck รอรอครับรอ Yeah ไปเลยฮะฟู มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเพื่อนเราไปแล้วว่ะ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด อืมลอยมาครับสวยครับพี่ โคตรรอโคตรตรึง มายังมายังนี่นี่นี่ลงแล้วลงแล้ว ชุบเมงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวยครับ หาของเลยดิหุ้ยได้ปืนละ สวยกระสุนกระสุนกระสุนสไน very good โอ้มันกระดูของไปหมดเลยเนาะทุเรศโพดนี่ซื้อซื้อกล่องกล่องตู้ตู้เอาซื้อปืนม่วงนะปืนม่วงมันจะแรงกว่านะคนดูนะปืนม่วงมันจะแรงกว่าแล้วก็เอาไอ้นี่แม่งตังไม่พอเอาแต่เฮก มาว่ะมาว่ะขอสไนอีกสักกระบอกไป สไนสไนนี่โอเคแถบห้าร้อย เย้ กระสุนตึงๆ โอเคลุยได้เรา โอ้ของยังโหดยังตรึงอ่ะคือเกมนี้มันจะมีแบบนั่นด้วยนะท่านผู้ชมนะมีในส่วนของการ mark บอกพื้นที่นะเวลามีคนเดินมาใกล้ๆเรานะครับ มาว่ะมาว่ะอยู่ไหนกันหมดน้องหัวหน้า วู้ฮู้ โดดร่มครับ เกมนี้กินสเปคต่ำนะผมบอกก่อนอืม ใครที่บอกว่าอุ้ยพี่มันเครื่องเครื่องจะเล่นไหวไหมเล่นไหวแน่นอนนะครับใครเล่น พับจี ไหวตัวนี้ก็เล่นไหวนะครับ มาดิมาดิ อยู่ไหนกันหมดเว้ย หัวลอกหัวตรึงเก็บของสักหน่อยสองพัน สวยครับพี่ เฮ้ยเพื่อนเรายิงกันตรงไหนวะนะ นั่นไง อุ้ย เมื่อกี้นี่สไนโดนแต่ไม่ตายนะครับสไนแม่งยังไม่แรงเลยว่ะเกมนี้ มันมีเกราะไงมันมีเกราะ โอเคผมหิวเลือดก่อนเลยอย่างแรก เย็บเมดิกก่อน กระเป๋ายานะครับคนดูนะ จะจะใจก็ใจไปแล้ว ลิงก์ก่อนนะครับสไนเรายังไม่ค่อยตึงนะคุณดูนะ ไปหาฟาร์มของดีกว่าเมืองตรงนู้นได้ไปไปได้ไหมวะเนี่ยไปได้อยู่ตรงนั้นน่ะ very good วิ มันจะเห็นคนนั่นน่ะคนดูโดดลงมาก่อนลอยลงมาก่อน ปุ๊บมา ไหนวะ นั่นไงนั่นไง อู้ยมันไกลโพดคนดู อืม เฮ้ยทำไมมันขยันหนีกันจังเลยวะคนดู โหลดศูนย์ก่อนโหลดศูนย์ก่อน ไปล่ามันก่อนนะคนดูนะตอนนี้ โคทรีโคทรีโคตรึงอะพี่ ตรึงเปียะเลยตรึงเปียะมาแล้วฮะมาที่หมู่บ้านแล้วนะไม่รู้ว่ามีคนไหมแถวนี้ เดินหาของกันก่อน เฮ้ยมันไปไหนมาเมื่อกี้นี่ผมเห็นมันแวบๆแล้วนี่ ตัวนั่นน่ะ ส่วนสไนเก็บมาก่อนครับ ตัวหนึ่งนะผมปรับปรับอันนี้ให้ดีๆกัน โอเค อ่ะ กดยังไงกระสุนสไนเมื่อกี้นี่ โอเคเก็บของมาครับ เฮ้ยเพื่อนเรายิงกันอยู่ตรงนั้นน่ะนัวๆเลยนะคนดู นัวๆนัว เอา เอ เค มาอยู่นะเราไม่ได้ไปนัวกับเพื่อนเลยนั่นน่ะ มันอยู่ไกลโพดไงผมไม่อยากไป เฮ้ยลูกบากชีสเอาว่า up skill ด้วยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปช่วยเพื่อนดีกว่านะอย่างนี้ อยากไปช่วยเพื่อนอยู่นะครับ กระสุนเต็มแล้ว ไปไปไปโอ้อยู่ตรงนู้นกันเต็มเลยคนดูไป มา วู้ โรยล่มไหมครับ เฮ้ย สวย เปลี่ยนปืนก่อนเดี๋ยวมันหนีได้ สวยสวยโคตึง เอาดีเอาดี ตาย ตึงเปรี้ย เฮ้ยมาอีกตัวนึงอื้อหือ ไม่มีระบบ takedown ในมาอีกตัวหนึ่งนะด้านบน อืม อืม อืมอุ้ยแม่งกระสุนหมด สวยสวยสวยต้องต้องซ้ำนะ คนดูต้องซ้ำให้ตายเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันมันชุบได้นะมันชุบตัวเองได้ โอเค level up รัวๆเลยว่ะ โหลดก่อนโหลดก่อนไอ้ที่จริงอะ snipe ผมเอาไว้ยิงตัดกำลังนะครับเพราะมัน snipe มันไม่แรงนะคนดูมันผมจะเอาไปยิงตัดกำลังให้เฉยแล้วก็ตามด้วยปืนกลต่อนะฮะ มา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  เย้นี่อะไรเนี่ย โอ้ยเฮ้ยนี่ลูกซองนี่มามีลูกซองเลยนะเมื่อกี้นี้ ไป โคตรหล่อโคตรตรึง นู่นนู่นเพื่อนเราอยู่นู่นเลยนะฮะคนดูไปกับเพื่อนเราดีกว่าคนดู ปั๊บ กางร่มก่อนเด้อเดี๋ยวตุยนะคนดูโดดลงมาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวตุยเย่ได้เลย เฮ้ย airdrop โอ้โหของดี ไป airdrop มีปืนมีปืนแดงนะคนดูนะผมบอกให้ สวยเก็บก่อนเลย confirm เลยเย้ เปลี่ยนพกครับพกผมขอ เอา snipe เหมือนเดิมเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ ปืนแดงแล้วก็โหดอยู่แล้วนี่โอ้โหปืนแดงโคตรแรงผมบอกเลยคนดู แรงสุดในรุ่น ไปไป <laughs> ตามเพื่อนไปฮะตอนนี้ เกมนี้มัน run ได้หกสิบเฟรมนะครับคนดูนี่ผมปรับไปดูนี่ผมปรับกราฟิกสุดหมดแล้วนะครับ นี่กราฟิกสุดหมดเลย แล้วก็ปรับที่จริงปรับอ่าความกว้างหน้าจอได้นะครับถึง เอฟ โอ วี ถึงเก้าสิบเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนสะดวกนะว่าอยากปรับให้แบบภาพมันเป็นมุมแบบไหนนะผมปรับเก้าสิบให้ดูแบบเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับภาพมันก็จะกว้างๆหน่อยนะครับ โอ้ยเขียวร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เกือบตาย เกาะรถเลย เกมนี้คือเก็บแค่เลือดพอนะครับ เกาะพวกนี้มันรีเองนะครับ ยิงไปเรื่อยๆมันก็จะ level up level up แล้วเกาะมันก็จะเป็นเกาะทองนะ มันจะมันจะถึกขึ้น แม่งทำไมขึ้นไม่ได้วะ Yeah very nice เฮ้ย มันมีดาวเทียมอะไรตรงนั้นแปดสิบกว่าเมตร มันช่วยอะไรดาวเทียม เพื่ <coughs> อนเราเราไปนู่นนะ ตามเพื่อนไปก่อน <coughs> เฮ้ย มาว่ะคนดู ตึงๆสักหน่อย ตึงๆสักหน่อย เฮ้ยเพื่อนมืออะไรเงี้ย วู้ฮู้ <coughs> อาจจะแบบว่าช่วงนี้อาจจะเสียงแบบไม่ดีหน่อยนะครับ มันกระแฮมกระแฮมนะคนดูไงขออภัยด้วย ในมาแล้ววะ โคตรหลอกโคตรตรึง เก็บของกันนะครับคนดู เพื่อนเราไปไหนกันมาตรงนู้นเลยนะ มันมีตัวดึงอยู่นู่นไอ้จิกตัวนั้นน่ะอยู่นู่นเลย อ๋อมันรอไปเอาของเหรอ มันนอกวงนั่นน่ะเพื่อน ผมไม่ค่อยอยากไปเลยมันนอกวงคนดู เอาแล้วโดนยิงแล้วนั่นน่ะ นาน เฮ้ย ยิงหนึ่งนัด สวย เนี่ยมันปิงคนดู มันปิงมันก็จะมีจังหวะแบบว่ายิงแล้วมันไม่ดาวสักทีอะ ไหนวะ ไงไงไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย มีตัวหนึ่งตรงนี้ สวยสวยดาวดาว สวยดาวดาวดาวสองโคตรตึง สวย เย้ ตึงจัดจ้าตึงจัดจ้าสวยครับเพื่อนโอ้เก็บซากชัดๆเลยแบบนี้ ไม่ไหวเลยนะ ผมไม่มีของเลยแม่งเอ้ยแจกกระสุนฟรี เมื่อเราตามหาเรดาร์ได้แล้วไป เว้ย ไปไปไปมาเฟรน หลังก็มาเนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับ นั่นไง สวยโคตรตรึง อุ้ย Desert คนดูเปลี่ยนเลยเนี่ย Desert Eagle โนตึงโอ้โห ผมบอกเลยนะปืนเนี่ยยังแรมปืนพกที่แรมที่สุด มื้อที่อร่อยที่สุดก็คือไข่ต้ม มาว่ะมาว่ะเอ้ยเพื่อนมันขี่รถนี่มาขอขึ้นด้วยครับเพื่อน เฮ้ยมีคนมาแล้วนี่ ไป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 เหมือนเห็นแวบๆ มันได้ยินเสียงอะไรแวบๆ ตาย เฮ้ย อันนี้เก็บซากอันนี้เก็บซากสวย อืมอืม พกสับเลยดิคนดู ตายหมดยังตายหมดยัง ตายหมดแล้วตายหมดแล้วไปไปไป วู้ฮู้ โคตรรอโคตรตรึง ไปเรื่อยๆนาย <laughs> เจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆครับน้อง very good ต่อยเลยเดี๋ยวเราตอนนี้หนีก่อนนะครับคนดูไปเข้าวงก่อน วิ่งเอาครับคนดูไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับ <laughs> มันเนาะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายยกลำ เย้โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Project BloodStrike นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะเออไปโหลดกันมาเล่นได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันพี่โค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปดาเดอร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย